แซ่บไหม แซ่บๆก็คือแบบนี้แหละคืออร่อยสุดแล้วนะคะสำหรับไอ หอยที่ไปหามา คุณหมอมาให้พร้อม ถ้าบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บตัวกุ้งตัวใหญ่ๆพอ หอย คงหอยแครงราดลงไป มาพี่น้องจ๋าแซ่บน้ำอายรสมา ตำขนมจีน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มาเดินมากิน ตำขนมจีนกับอายผักในสวน อันนี้เป็นหอยที่ไปหามาแล้วก็กุ้งคุณหมอมาให้จ้ะ แซ่บอีหลีเมนูนี้ยังไม่ได้ คือมักกินนะแม่ไผเป็นคืออายเนี่ย ชอบกินเส้นมากกว่ากินข้าว ผักแพรว ผักแพรวที่จริงใจ อืม อืม แครอทจิ๋วก็อร่อยอยู่นะ หวานอยู่ เพิ่นบอกว่าอย่าสูบเส้นแต่บ่ภาษานะสิพยายามบ่เด้อ บ่ได้สูบคือเก่า แช่แข็งเด้อ กุ้งฝอยด้วยนะ กุ้งฝอยทะเล เป็นนี่ไอ้บ่ได้ไปซ่อนแบบ เขาเลย ซ่อนในน้ำอะนะ ส่วนมากไอไปซ่อนอยู่ใน หลุมในรู แครอทหวาน เพิ่นบ่แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บเด้แซ่บอีหลี ตำขนมจีนนี่ตอบโจทย์มาก ครีมก็ยังขายอยู่เด้อพี่น้องเด้อครีม ครีมนะคะ ยังขายอยู่นะคะ ตากแดดตากฝนตากลมก็ยังหนาวบ่ดำหน้ายังใส บางเทื่อคนก็สิว่าแบบ บ่เห็นอายโปรโมทนะเซาขายแล้วบ่นะ ขายอยู่จ้ะ บ่ค่อยโปรโมทเพราะว่า ครีมมัน ขายมันเองนะแม่ อืมส่วนมากก็เป็นลูกค้าเก่าๆกลับมาแบบนั้น ก็เลยบ่ค่อยได้โปรโมท สักเท่าใดขายคือเก่าจ้ะแม่ค้าเนาะชีวิตแม่ค้าอยู่ไสก็ขาย อืม ผักแพรวกับเผ็ด ส้มตำกับเผ็ด หัวหอมกับเผ็ด อืม อืมปากเบิร์นละ เผ็ด อืม พี่น้อง ปากไอเบิร์นเลย ใส่เกลือ เกลือ เกลืออยู่นี่นะมันบ่ได้เค็มแบบ ปิดปีเด้พี่น้อง มันเหมือนแบบเค็มแบบผสม สุรสในจังหน่อยนะ เบรกเขาจังหน่อย เผ็ด อืม คือสิบ่เผ็ด แครอทจิ๋วน่ารักมาก หวาน อันนี้บ่แม่นดินนะจ๊ะ เป็น ใบของมัน อืมจอบกินจังหน่อยแล้วพี่น้องเลย แซ่บบ่ แซ่บแห้งใจเผ็ด ตะไคร้พี่ชน ถ้าใส่ตะไคร้ไปน้ำนี่ จอดเลย มีมะม่วงอยู่ กุ้งนี่ คั่วแล้ว กินมาหมดเนี่ยเขาสองไว้ข้างนอกมันบูดไว้ เสียดาย ถ้ามันบูดแล้วเสียดายเด้อ เพื่อเสียดายแต่ละโตเนาะ ไม่ได้ลงเลยอะกันเลย ขออะไรพี่น้องไอ้เผ็ดเผ็ด พี่ติ๋มพันโทรมา ขอบคุณ พี่ติ๋มคอยเป็นห่วงเป็นใยถามตลอด พี่นี่คือกันจ้ะ ขอบคุณพี่น้องคนไทยเนาะ ที่อยู่ต่างแดน ทุกคนจบจบ บ่ว่าสิเป็นไผ ชอบกินเอาพี่น้องมันเผ็ด แต่ว่า ก็แซ่บ อืม ถ้าว่าต่างชาติเขาจะไปเห็นหยังเฮ็ดสลัดเดี๋ยวจากกงเห็นบ่ ใส่ในสลัดใส่ในโทสต์นะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย